Yo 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 is Dig to Earth's CORE เพื่ออะไรวะ โอเคอ่าสวัสดีเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Dig to Earth's CORE นะครับ เกมขุด ขุดหลุมเพื่อไปเอ่อแกนโลกนะครับนี่ ตามภาพนะฮะ โย เกมค่อนข้างเอ่อภาพสวยระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีผู้สาวยืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันใครครับ อ้าวอันนี้อันนี้ Minecraft ปะเนี่ย ให้ให้ทำอะไรให้ขุดเหรอ ขุดเลย เฮ้ย เรา เรา เราโปรเหรอทำไมเรา เราเห็นไอ้นี้ด้วยวะ X-ray ผมขุดไปข้างหน้าได้ไหมเฮ้ย X-ray ไอ้น้อง ขุดเลย ขุดไปถึงไหนอะ เจอหมา เจอหมาแล้วไง ขุดต่อไป อืม อืม เฮ้ย โอ พี เพชรเก้า Robux เก้า Robux ไม่มีตังค์ครับ ตังค์ตังค์เหลือศูนย์ Robux ผมขุดโอ้ย นี่ bedrock นี่หว่า มี bedrock ด้วย อ๋อ ซื้อแบบนี้ได้เลยเหรอ เกมมันไม่มีอะไรเลยนี่หว่า ไม่ท้าทายเลยอะต้องขึ้นไปข้างบนดิ ใช้จรวดขึ้นไปข้างบนฮาฮากว่านี้แน่ เชื่อ เชื่อผมดิ เอ้ย บินไปเลยไอ้น้อง โอเค เรามาดูข้างนอกดีกว่าว่าเราได้อะไรนะครับ เพราะว่าเขาให้ spin ผมมาสาม spin นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรเนาะ เอ่อ สาม spin นั่นไง สาม spin ให้ทำอะไรเอ่ย โอ้ย gambling gambling ปึ๊บ ว้าว ตัวนี้มันเก้า Robux แจกฟรีเออ เฮ้ยทำไมเกมนี้มันดูแจกเยอะจังวะ เฮ้ย เฮ้ย ผมค่อนข้างดวงดีนะครับ ได้ที่สุ่มมาสามอันเลย ปึ๊บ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  โอ้ย almost แล้วนะ ขอตัวสุดท้าย เอาสัตว์เลี้ยงมา ไม่ ไม่ได้ เอา อ๋อ เขามีหมาให้เราด้วยนะครับ โอเค ซื้อ pickaxe ได้แล้วเออผมซื้อ pickaxe ได้แล้วไง pickaxe เอ่อ iron ว้าว ขุด ขุดเร็วมากเลยนะครับ แต่ว่าเราไปสุ่มสัตว์เลี้ยงดีกว่า นี่ กดเปิด ปึ๊บ แมว แมว เปิดอีก
Wait, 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 wait. What the hell? Get up, get up.
โอ้ยหมู อุ้ยแปดเปอร์เซ็นต์เลยอะ หมู ผมได้หมูแปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ไงวะ นี่ไงนี่ไงโอ้หนึ่งจุดสี่เลยผมค่อนข้างโหดนะครับตอนนี้ ไปเราเราไปขุดข้างล่างดีกว่า ดูดูดิดูดูดูตังดิ โคตรเร็วเลยครับโห ตังแบบ รวยจัดอะ โคตรรวย เราเราเจอสิงโต สิงโตอ๋อถ้าเรา เราปลดล็อกปุ๊บเราก็จะได้สัตว์เลี้ยงเหรอเฮ้ยสิงโตแม่งโหดกว่าไอ้ไอ้ไอ้หมูสามตัวอีกอะ แปลว่าเราก็ขุดใส่แต่กรงดิ นี่ตัวอะไรกระทิง มันคืออะไรหนู หมูแฮมสเตอร์ โอ้โหโหดจัด equip bed อ่ะ เฮ้ยเราเราเจอ bedrock แล้วว้าวนี่อะไรอะได diamond เอาไปทำอะไรวะ bedrock นะครับโอ้โหใช้ pickaxe gold ขุด diamond นะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าขุดได้ นะครับผมใช้ netherite ยังขุดไม่ได้เลยนะครับค่อนข้างโหดเลยนะครับตัวละครเรา กล้ามแขนค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย pickaxe diamond นะครับโอ้ดูดิ ทำไม bedrock ขุดได้แบบนี้เลยวะ นี่ผมโหดมากเลยนะแป๊บๆก็จะจบเกมแล้วนี่อะไรอ่ะมันมันคืออะไรวะ texture Minecraft มีแบบนี้ด้วย คืออะไรลาวาย้อมแมกมาย้อมสีปะเนี่ย texture เหมือนกันเลย จะแสบตากว่า ต่อไปยี่สิบห้า เอ็ม นะครับโอเคยี่สิบห้า เอ็ม ทำไมเกมมันจบเร็วได้ขนาดนี้วะ จะได้ถ้วยรางวัลแล้วโหใครมันได้เป็นแสนแล้วเนี่ย คนดูนี่เป็นแสนเลย ยังไม่มีเป็นล้านเลยอะพี่นะครับยังไม่มีนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะ มึงต้องว่างขนาดไหนว่าเล่นเกม <laughs> ขุด ขุดโง่ๆเนี่ย โอ้ยแสบตาอยู่ใน Nether เหรอ แสบตามาก ขุดมาเจอไอ้นั่นที่เสือวะนั่นน่ะ เสือแน่ๆ เฮ้ยไม่ใช่สิงโต เสืออะไรแล้ว นี่ไงสิงโตค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม สิงโตแม่งเต็มเลยว่ะ จะถึงแล้วเดี๋ยวไปดูก่อนตัวอะไร สิงโตอีกแล้วนะครับมาเอามา จะถึงแล้วอีกนิดเดียวโอ้ชีสเมด ได้หนึ่ง win นะครับโอ้โหหนึ่ง win เอาไปทำอะไรได้เนี่ย สิบเค อ่ะ เอ่อสาม win เพื่อปลดล็อกโลกต่อไปโอเค เราสุ่มอันนี้ดีกว่าหนึ่งแสน นะดูว่าจะโหดกว่าสิงโตของผมไหมนะ โอเคโหดกว่าสิงโตมากๆด้วย สุ่มเลย แมกมา ปึ๊บ robot โอ้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ตลกนะ นี่อะไร ที วี Man เหรอ ที วี Man เฮ้ย เฮ้ย legendary สามจุดห้า Oh my god my god we got it โอ้โหโว้โว้ขุดโหดจังวะ นี่อะไรอะอัปเกรด เฮ้ย นี่ไง อัพอย่างเดียวโหด ขุดทีเดียวแบบว่าร้องเลยอ่ะ โอ้ย ขุดแล้วร้องนี่ไง ขุดแบบนี้ไง ขุดแล้วร้อง เอาเพชรมา ตอนนี้ผมอยากได้เพชรแล้ว ผมขอเปลี่ยนใจ ขุด ขุดสุดโหด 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 อืม stone แล้วไง อืม โหด แข็งแรง ค่อนข้างแข็งแรง ไปแล้วลิบอนเจมจะตามทันแล้วลิบอนเจมแกจะตามทันแล้ว เอ้ยอย่าโอเค นี่ไงน้องห้ามเลย โอ้ยได้โคตรรวยเลยครับนะเราได้ spin มาตอนนั้นอุ้ยห้าเลยเหรอ ไป โอพี she's made boy ว้าว ดูสิครับทุกคนโห world เอ่ออาราบัสตานะครับอาราบัสตา ค่อนข้างใหญ่เลยนะ แล้วจะมี Robux ทำไมวะ สุ่มก่อน เฮ้ย มันลอย อันนี้ biome savanna เปล่า มี zebra ด้วย เฮ้ย หมา หมาจิ้งจอก เกาหาง แคคตัสกระบองเพชรเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ย ให้ตายสิ สวยไป แค่นี้พอ ฉันรวยแล้ว ปาราบิงการอย เฮ้ยรุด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 ตุแต่แต่แต่ นี่อะไรอ่ะ เราเริ่มขุดไป Nether แล้วเหรอ ย่าโอเค ส่วนตัวนะครับ มองว่าเกมนี้เอ่อค่อนข้างสนุก พอตัวนะครับ แต่ว่า มันก็ยังไม่สนุกมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมไม่ชอบเกมนี้เพราะว่ามันค่อนข้างน่าเบื่อเร็วนะฮะ ก็ ก็ก็ข่าวบอยว่าแต่ฟัง โอเคนั้นผมขอลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย